พี่นิกิปรากฏตัว พี่นิกิกดลิฟต์ลงอย่างมั่นใจ ห้องพยาบาลอยู่ไหนนะ
ประตูเปิด
ก็ลงสิ
จำไม่ได้เหรอเขาบอกว่าห้ามใช้ลิฟต์อ่ะจำไม่ได้หรือไง
ฉันไปแล้วฉันไม่เกี่ยว
จะไปไหนมานี่
อย่าทำร้ายฉันเลยฉันผิดไปแล้วเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เป็นคนใช้ลิฟต์ หยุดนะ หยุดนะ
ฉันไม่รู้ต้องใช้ลิฟต์นี่นาโถ่พี่นิกิสับตีนผีอย่างไว นี่ทุกคนฉันดูแผนที่ไปด้วยเขาบอกว่าอยู่ชั้นหนึ่ง พี่นิกิดูแผนที่ไปด้วยระแวงไปด้วยว่าไปหรือยังสรุปคือไปแล้ว พอเส้นทางปลอดภัยพี่นิกิก็ออกมาพร้อมเช็คหน้าตัวเองในกระจก นี่ตอนนี้เราอยู่ชั้นหนึ่งอันนี้คือห้องพยาบาลสินะ พี่นิกิยังไม่ลืมกดคราวนี้ฉันใช้บันไดแทนกันละกันยังคงไม่ลืมต้องใช้บันไดแทนลิฟต์นะครับ เฮ้ยอึนจิน เธออยู่ที่นี่หรือเปล่าแต่อึนจินไม่อยู่ถ้าอยู่เนี่ยช่วยส่งเสียงหน่อยได้ไหมวิบอแซ่ไหมหลักฐานสำคัญ ครูเวรพยาบาลไม่อยู่เอากล่องยาไปให้อึนจินข้างนอกสินะ อ๋อที่แท้อึนจินปวดหัวเลยไม่อยู่ห้องนี้เอง สมุดบันทึกผู้ใช้ยาห้องพยาบาล15 มีนาคมแออึนจินยาแก้ปวดโอเคพี่นิกิหาเบาะแสแรกเจอแล้วห้อง5/8สินะ ฉันว่าฉันเก็บหลักฐานไว้ดีกว่าพี่นิกิซ่อนเบาะแสแรกไว้ในตู้กันไม่ให้ใครมาเห็น เรียบร้อย ที่ฉันต้องไปนะคือห้อง5/8แต่ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ชั้น4หรือเปล่านะสิ พี่ฮีซึงกับเจเฮ้ยมันหนังผีเลยบรรยากาศยังหลอนนะ สารวัตรนักเรียน
ตรวจพบนักเรียนใช้บันไดไม่มีใช้ลิฟต์ถูกต้องทำดีทำถึงเอาลูกอมไป
ทั้งสองได้รางวัลเด็กดีเด่น
ว้าวโอ้
เฮ้ยผมขอด้วยคนครับ
แล้วคนนั้นน่ะ
ขอด้วยคนสิครับแม่แบ่งกันหน่อยสิครับเพื่อนๆ
พี่เจควิ่งหน้าตั้ง เฮ้ยพวกเราไม่ใช่ผอ.นะ
ใช่ใช่
แต่ผมก็วิ่งขึ้นบันไดมานะ
ครับใช่
เดี๋ยวแค่นี้เองเหรอครับเอาให้ลูกอมผมด้วยสิครับ
ฉันขอตัวไปห้องนู้นต่อดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวสิรอด้วยรอด้วยฉันไปด้วยพี่เจแยกกับพี่ฮีซึง
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเช็คห้องนี้ดูอีกรอบ
พี่เจมายังห้องมัลติมีเดียอีกครั้ง พี่เจเจอบางอย่าง พี่เจเช็คห้องที่อึนจินอยู่อย่างละเอียด พี่เจเริ่มเจอจุดหมายปลายทางแล้ว
อันนี้ผมต้องเสียบตรงไหนอ่ะ
พี่ซองฮุนกำลังทำ mission
แล้วเมื่อกี้มันเสียงอะไรอ่ะ
พี่ซองฮุนเจอบางอย่าง
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว เข้าใจแล้ว มันต้องอยู่ตรงนี้ 180 องศา
เกมหนังสือ2เล่ม
ตรงนี้เลยใช่ อ๋อมีอันตรงนี้ที่เหมือนกันอยู่นี่นี่เอง
ที่ easy สำหรับพี่ซองหุน
นั้นผมคิดว่าน่าจะตรงนี้นะ
พี่ซองหุนพยายามหาหนังสือที่เหมือนกัน
เดี๋ยวครูทำเองเธอไม่ต้องทำหรอก
อ๋อไม่ไปรับครูครับผมได้แล้วครับตรงนี้ครับ
ได้แล้วนะ
ใช่ไหมครับ
ด้วยความลังเลพี่ซองหุนไม่ลืมที่จะกลับมาดูหนังสือเรียนที่เสียบไว้ตอนแรก
มีอันที่เหมือนกันกับอันนี้ไหมครับ
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวครูทำเองลูก
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้สินะครับ
ใจเย็นๆนะครับ
004 ไงเจอแล้ว004
หนังสือล็อต4เบอร์32
004ไม่ได้อยู่ตรงนี้เหรอ อันนี้4ต้อง004 32 004ต้องหา32นั่นตรงนี้เหรอ
พี่ซองหุนงงเล็กน้อย
00422
หลังหนังสือหมายเลข22ไม่มีเลข23ถึง31ก็เลยงง
โอเคเรียบร้อยมันคือตรงนี้
ขอบใจที่ช่วยนะเอานี่ไปสิลูกเอาไป
ให้ไม่เดียวเหรอครับ
ใช่แล้วจ้า
เฮ้ย <laughs> จริงๆเลย
พี่ซองหุนทิ้งความขมขื่นไว้แล้วเดินออกไป แต่ทันใดนั้นเองพี่ซองหุนก็เห็นบางอย่างอัปเดต firewall ในโรงเรียนช่วง 10-14 มีนาคม
ห้องเรียนม.4 เสร็จตั้งแต่12แล้ว ห้องคอมอยู่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งสินะ
พี่ซองหุนไขปริศนาออกแล้ว ต้องเขียนเนื้อเพลงเพื่อรับแรงบันดาลใจ
มาเดี๋ยวผมช่วยครับว่าไงครับ
แต่งเพลงคอรอ
ฮะ
แต่งเพลงให้มันมีคอรอในนั้นน่ะ5 คำ
คน ที่รัก รังไกล นั้นเจ็บไม่นาน
ทำไมมันแปลกๆวะ
อารมณ์เนี่ย จู่ๆให้ร้องเลยมันก็ไม่มีแบบต้องบิ้วอารมณ์หรอกสิ
ยังไงอธิบายดิ
โอ้ยงั้นเล่นกับคนอื่นเธอได้นะ
ยังไงอธิบายอีกทีดิ
เออไปก่อนเลย
โอเค
ไม่นายอะไปก่อนเลยไป
อะไรวะ
พี่เจคเริ่มตัน
คู่รัก
เมื่อกี้พูดว่าครูรักใช่ไหม
คู่รักไหมเอกอ่ะ คู่รักอะแฟนกันน่ะด่าลิงน่ะ เฮ้ยไม่รู้แล้วว่ามันยากอะ
งั้นเอาลูกอมมา
ไม่มีอะ
เอามา
ไม่มีเลยครับ
เอามา
ผมกินไปแล้วครับ
พี่เจคโดนยึดลูกอม
เนี่ยไม่มีจริงๆเนี่ยไม่มี เนี่ยเห็นไหมไม่มีจริงๆนะเนี่ยอันนี้ของอึนจินไม่ใช่นายนะไม่ใช่อึนจินซะหน่อยดูดิเนี่ย
งั้นก็เอาลูกอมมาไม่งั้นจะสมุดนี้ไปแทนนะเว้ย
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้ยสุดท้ายก็ต้องยอมให้มันว่าโอ้ย
<laughs>
โอ้ยไอ้ด่านนี้เอาโลกไปหมดเลยอ่ะจะบ้าตาย
อะฮิอะฮะห้องผู้กันอยู่ไหนวะอะฮิอะฮิ
พี่จองวอนหาห้องผู้กัน
อ้อชั้น3อะฮะอะฮิอะฮะ อะฮิอะฮิอะฮิอะฮะอะฮะอะฮะติดต่อข่าวสารหน้าโฮมเพจเดี๋ยวนี้ กรุณาเช็คคอมที่อัปเดตแล้วอะฮะอะฮิ
พี่จองวอนกำลังหาเบาะแส
ห้องคอมอัปเดตอยู่ไหนวะอะฮะอะฮะ เฮ้ยอยู่ไหนวะอะฮิ โอ้ยจำไม่ได้แล้วเขียนว่าไงอะความจำสั้นเป็นปลาทองฮิฮิฮิ หลักฐานสำคัญโดแม่งเลยเอาไปได้ไหม ดูทรงไม่น่าเอาไปได้ เดี๋ยวเบาะแสก็หายพวกมันก็จะไปฟ้องครู บอกว่าพี่จวันเอาไปค่ะเฮ้อฮาฮีฮาเฮ้อฮาไม่ได้อยู่ที่หนูค่ะหนูคืนแล้วเอ้ยห้องคอมอยู่ไหน โอ้ยวันที่เรียนเขียนผิดเลยโถ่เอ้ย
ประกาศฉีดวัคซีนม.4 ถึงม.6 13 14 15 มีนา
กำหนดการฉีดวัคซีนม.4
เริ่มฉีดวันนี้
อะเฮียเฮ้อหนูกลัวเข็มค่ะอะเฮ้อฮะหลักฐานโคตรดีเลย
พี่ซอนอูมาห้องมัลติมีเดียที่หลัง
ห้องมัลติมีเดียอยู่นี่
ห้องมัลติมีเดีย
เอ้าไหนบอกว่ามีดีวีดีใหม่เข้ามาไงทำไมมาไม่เจอใครเลย
พี่ซอนอูกำลังก้มหน้าก้มตาหา
อ๋อเขาเอาแผ่นนี้ไป อุ๊ยเรื่องนี้สนุก
เอ๊ะใช่เรื่องเดียวกับพี่จองวอนที่ดูเมื่อกี้ไหมนะ
เห็นว่าอึนจินชอบหนังผีนี่ลองหาดูหนังสยองขวัญดีป่ะ
พี่ซอนอูอ่านดีวีดีอย่างละเอียด
ตอนนี้มีชื่ออึนจินอยู่ตรงนี้ครับแต่มีบางอย่างไม่เหมือนกัน นี่คือรายชื่อม.5 ห้อง 8เขาบอกว่าอึนจินยืมหนังเรื่องนึงไปเป็นหนังปี 2012 2/8 แอร์อึนจิน 2012 มันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันแน่ อย่างเช่นอันนี้ อุ๊ยแต่อยากดูอีกอ่ะมันสนุกจริงๆนะ งั้นขอเก็บไว้เป็นเบาะแส
พี่ซอนอูเก็บดีวีดีของอึนจินไว้เป็นเบาะแส
เดี๋ยวผมไปห้องพักครูดูดีกว่าเขาบอกว่าจะมีรหัสที่ห้องปกครองนี่
ถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามครูได้
โอเคห้องปกครองอยู่นี่ งั้นขอไปชั้นหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะ
พี่ซอนอูเดินหน้าไปยังห้องปกครอง ในขณะที่พี่ฮีซึง ชั้น3โอเคผมต้องไปชั้น3สินะพี่ฮีซึงไม่พึ่งใครอารมณ์เหมือนเกมคิดซาเนียเลยพี่ฮีซึงบังเอิญเจอพี่เจคอ้าวเจคว่าไงนายมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เอาแล้วนายได้มายังไงอ่ะ
ครับ อย่ามายุ่งกับผมครับพี่อย่ามายุ่งกับผมครับพี่
เดี๋ยวหนีทำไมกันเล่าแล้วแต่นายเถอะฉันไม่ตามหรอกแต่ว่ามันมีโทรศัพท์ด้วยแฮะพี่ฮีซึงอิจฉา เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบางอย่างในห้องบรรยายพี่ฮีซึงเห็นบางอย่าง
ทำอะไรกันจ๊ะอะฮิอะฮะได้ยินหนูไหมอะฮิอะฮิอะฮิอันนี้ห้องบรรยายเหรอจ๊ะ
โอ้โหว้าว เฮ้ย เป็นห้องกีฬานี่เองอะ แต่ไม่มีแป้นบาสเหรอ
สวัสดีครับอะฮิสวัสดีครับอะเฮะ
เอ้ยโชคดีจังเลยมีคนมาช่วยจัดห้องให้กลับบ้านเตรียมตัวกลับดีๆนะ
อือฮึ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 อืออือ
อะไรข้องใจอะไรหนูข้องใจเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอ
ไม่ควรดีกว่าฉันก็จะเห็นอะไรบางอย่างในนี้
อะไร อะไรอะไร
เปล่า
อะไรอะไรมีอะไร
ก็แค่เก็บของ
โอ้โหไม้แบตลูกขนนกอะฮิ
นี่ทุกคนอึนจินเนี่ยอยู่ม.5 ห้อง8นะเบาะแสใหม่
ลูกแบตขนเป็ดขนนกขนห่านขนแมวอะฮิอะเฮ
แล้วทำไมต้องหนีกันด้วยผมตามหนีนะครับมีพิรุธนะเราหนีฉันทำไมอะฮะหนีทำไมเฮ้ยทำอะไรกันสวัสดีครับรู้มาตรวจห้องนะผมว่าจะทำความสะอาดโรงยิมนะครับเดี๋ยวไปทำห้องปกครองดีกว่าไหมแอร์เย็นเย็นเลยนะ
ตีแบตก็ไม่ลงตีแบตก็ไม่อะฮิอะเฮอะอะเฮอะลูกขนนกขนเป็ดขนไก่ขนห่าน
ทะลึ่งทะลึ่ง
อะฮิอะฮิอะฮิอะเฮอะอะเฮอะกูไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวผมวางไม้แบตแป๊บเดียวเดี๋ยวผมกลับมา ผมไม่หนีหรอกนะ
อย่า
เชื่อผมสิ
อย่าเล่นลิ้น
ผมขอวางไม้แบตหน่อย
รอบก่อนลุงก็เจอ
เฮ้ยลุง ลุงจะให้ผมถือไม้แบตเนี่ยตลอดทั้งเกมเลยเหรอ
มันจะให้ลุงวิ่งไล่แกทั้งเกมเลยเหรอ
เก็บให้หน่อยดิ
จะหนีใช่ไหม
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ไม่หนีแล้วครับเก็บเลยครับ
ไม่เข็ดไม่หลาบเดี๋ยวลุงเก็บเอง
เออ เอ้ย
ไปหัวเราะอะไร
เฮงซวยจังเลยเฮงซวยจริงๆไอ้จองวอนไอ้บ้าอาหิเอ้ย
เฮ้ยปุ๊บจะเป็นโจรครับจะเป็นโจรเป็นโจรโอ้ไม่มีใครอยู่ทางสะดวก
<laughs> ไอ้ตาถั่วมันไม่เห็นเรา <laughs> โอเคข้อมูลใหม่อึนจินอยู่ห้อง6
น่าจะไม่ใช่ที่นี่นะครับ
<laughs>
ดูยังไงก็ไม่มีอ่ะน่าจะไม่มีนะ
พอดีเรากินยาล่องหนมามันเลยไม่เห็นเรา <laughs>
นั่นแสดงว่าอึนจินอยู่3/6ใช่ไหม
รหัสนักเรียนคือ3306ผมกินยาล่องหนมาพี่เจ๊ไม่เห็นผม
เฮ้ยใครกระซิบผีบอก มันกูได้ยินเสียงเลขเข้ามาในหัว เอ๊ะโต๊ะนี้หรือเปล่านะใช่หรือเปล่านะเนี่ยเอ้ยแปลกๆจัง
<laughs> ใช่ ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า มันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรามันไม่เห็นเรา <laughs> รีบไปดีกว่าเดี๋ยวยาล่องหนจะหมดฤทธิ์เอาลองไปที่อื่นดูดีกว่าดูทรงแล้วน่าจะไม่ใช่ห้องนี้
ลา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 ที่นี่คือเจอหรือยังเอ่ย
พี่ซองหุ่นมายังห้องคอมที่อัปเดตแล้ว
อ๋อที่นี่นี่เองอ่ะแม
พี่ซองหุ่นมาห้องนี้หลังพี่ฮีซึง
่ เยี่ยมไปเลยเข้าเว็บไซต์หน้าโฮมเพจ นี่ไงเป็นจริงคนที่ชอบอ่านหนังสืออยู่ห้อง6/8แต่อีจีอีกคนหนึ่งอยู่ห้อง6/3ที่ชอบอยู่ห้องพวกกันเฮ้ยหรือว่ามีอีจีสองคนเหรอ แต่ว่าพวกเรานี่อยู่ม.6 กันแล้วนะนั่นผมเดาว่าน่าจะเป็น6/3เคชัวร์ปิดคอมดีกว่า <laughs> เฮ้ย แบบนี้มันก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลย <laughs> เราก็แค่เอาลูกอมไปวางไว้ที่โต๊ะนั่นแค่นั้นเอง <laughs> อ๋อต้องรีบไปซะแล้วต้องไปดูว่าโต๊ะอยู่ที่ไหนด้วยของไม่ง่ายแบบนี้ถ้าเจอเร็วกว่านี้คงดี เรานี่มันเก่งจริงๆแต่เฮ้ยไปทางไหนวะ
ผมเห็นคนคนหนึ่งน่าสงสัยนะครับ แต่ผมจะไม่ยอมถอยกับมันเด็ดขาด
นักเรียนช่วยครูด้วยครูน้ำตาลต่ำปวดหัวหัวก็ปวด
คุณครูติดหวาน <laughs> กินหวานไม่ได้จนน้ำตาลขึ้นหัวหรือว่าถ้าเราเอาลูกอมไปให้คนที่รสของหวานมันก็จะรู้สึกแบบว่า
เฮ้ยนี่จะข้อเรือลูกอมอะเรือลูกอมไม่ข้อได้ไหม
เดี๋ยวครูกินเองมา
เอ้ยเดี๋ยวสิเฮ้ยไม่ใช่
รบกวนหน่อยได้ไหมครับ ผมไปยืมดีวีดีมาเป็นหนังเรื่องหนึ่งแต่เห็นเขาบอกว่าคนยืมชื่ออินจีนน่ะไม่รู้ว่าเอามาต้องทำยังไงต่อ
ก็ถ้าเพื่อนของเธออยู่ห้องไหนเธอก็เอาไปคืนห้องนั่นแหละ
ก็เอาไปให้ได้เลยใช่ไหมครับ
แต่ครูรู้มาว่าถ้าเจอโต๊ะเพื่อนก็เอาไปวางได้เลย ก็แค่นั้นแหละ
ไม่รู้จะมีอะไรอุ้ยไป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 กันเถอะ เอ้ยคือเมื่อกี้นะถ้าผมเห็นมันก็แบบ
พี่ซอนอูตกใจหน้ากากผี
ตกใจหมดเลย
ครูไม่ใช่ผีไม่ต้องหนีก็ได้มีอะไรสงสัยถามได้ตลอดนะเฮ้ย
ครับแต่ตอนนี้ผมรู้ทุกอย่างแล้วชาดีดาไม่ต้องถามหรอกเฮ้ย
ระวังติดหวัดนะครับ ติดแน่นอนครับครับไซนัส
อ๋อเหรอ
อือฮึเข้าโรงพยาบาลแน่เราวันนี้โถ่เอ้ยอีบ้าตายจะบ้าตาย
อ้าวว่าไงพ่อหนุ่มมีอะไรสอบถามครูได้นะ น่าจะมีเรื่องดีๆนะเนี่ย
ลุงเข้ามาจับผมไปไหนไม่รู้ครับครู
ไม่ต้องห่วงครับครูผมดูแลเด็กได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิมาจับผมคนเดียวได้ไงอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมผมต้องโดนลากไปด้วยเนี่ย
<laughs> เออถึงละกลับบ้านไปซะ
เออครับครับเออเอ้ย
ดีมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอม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 
อ่ะฮะฮะห้องคอมอ่ะฮะฮะห้องเน็ตอ่ะฮิฮิห้องเด็ดเด็ดอ่ะฮุฮุเลี้ยวซ้ายอ่ะฮะฮะสวัสดีครับอ่ะฮิอ่ะฮะสวัสดีครับอ่ะฮะ
สวัสดีจ้า
อ่ะฮะกูไปละอ่ะฮิกูไปละไปฮะไม่อยู่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงเจออะไรเบาะแสอะไรบ้าง
นี่มึงยังไม่เห็นใช่ไหมเห็นยังเห็นยัง
ไหนไม่มีอะไรเลยแกตาฝาดตัวเองหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยมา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 
เออว่าช่วงนี้กูนอนน้อยว่ะอ่ะเฮะอ่ะฮิน่าจะตาฝาดมาดูดีได้กินข่าวมาว่ามีเบาะแสหลายที่ห้องสมุดบ้างห้องฮะ
เฮ้ย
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 กูจริงมีสองคนอ่ะฮิ
นั่นไงชิบหาย
เฮ้ยอ่ะฮิ
ไม่มีอะไรต่อแล้ว นั้นอึนจินก็มีสองคนตามที่เห็นนะดิ นั้นตอนนี้พวกเราก็รู้กันหมดแล้ว
แต่เขาเพิ่งเห็นอะฮิ
อ้าวจริงเหรอ
อะฮิ
อาฮี
อย่าทะลึ่งนั่น signature ตัวเขาอะฮิ
นั่นก็ตามนั่นแหละอึนจินมีสองคน
ทำไมอ่ะเขาแยกร่างได้เหรออะฮิ
เอาล่ะทุกคนฟังนะนี่เป็นความลับเลยนะ
อ่ะ
อะฮิ
ฉันไปเจอห้องหนึ่งเป็นห้องโรงยิมเหมือนเป็นห้องบรรยายอ่ะแล้วข้างในมีไม้แบตเขียนว่าอึนจิน5/8ด้วย
เหรอ อู้ เลขสวยก็เก็บไปซื้อหวยแป๊บ
แต่ผมว่าเนี่ยปิดไว้ดีกว่านะ
อ่าฮะ
คนอื่นมาจะได้ไม่เห็นไง
เออเนาะอ่ะฮะฮะ
<laughs> อะไรกันน่ากระจองวอนเนี่ยโอ้ย
อะฮิ อีอาชีอาชีอาชี
ทุกคนมั่นใจว่าอึนจินมีสองคน
แม่หลักฐานอยู่ในกำมือแล้วฉันเจอแล้วกุญแจที่จะไขคดีนี้ในวันนี้ยังไงเล่าฉันต้องเก็บรวบรวมหลักฐานสำคัญเอาไว้ไม่ให้ใครมาเห็นแน่
พี่นิกิระแวงว่าจะมีใครมาเห็นเลยเช็คสมุดอย่างละเอียด
ข้อมูลหลักฐานที่ได้จากสมุดเล่มนี้คืออึนจินอยู่ห้อง5/8นั่งอยู่ที่โต๊ะหมายเลข2828
พี่นิกิเจอเบาะแสใหม่
ถ้าเป็นอย่างที่ฉันสันนิษฐานแล้วก็
พี่นิกิรีบเก็บหลักฐานสำคัญและรีบออกไปเพื่อทำลายหลักฐานแต่ฮอตแพดพี่นิกิร่วงความน่ากลัวกำลังคลานเข้ามา
เฮ้ยประตูใกล้ปิดเลยทำอะไรอะมานี่ดิ ทำอะไร
เออพอดีว่า
ฮะ
ผม
ลืมอะไร
ลืมของไว้
ฮะ
ผมอยู่ลืมของไว้ในห้องนี้นะครับ
ลืมอะไรลืมอะไร
ลืมจริงๆลืมของ
มีพิรุธนะแกเนี่ย
เฮ้ยโชว์สเต็ปเต้นไปทีนึง
เฮ้ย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 เดี๋ยวลุงเต้นไม่ทันลุงเต้นไม่ทันตลกเหรอ
ไม่
เออตอบมาซะทำอะไรฮะทำอะไร
ทำว่าจะออกขอนไง
เอาเหรอเอาอุ้ยตายละ
ว้ายมันเพิ่งบอกไปผมเอาไม่ทันลุงไม่ทัน
แผลไปแผลไปแผลแผลแผล
เออ
วายลุงแผลไปไปไปไกลๆเลยงั้นฝากไว้ก่อนนะเฮ้ยแพ้เป็นพระชนะเป็นยาม
เออ เออ ว้ายแต่เราแพ้
ตกใจหมดเลย
เจออะไรมาบ้างหรือยัง
อะไรนะ
ฉันถามว่าเจออะไรมาบ้างหรือยัง
ไม่
ไม่เจอเลยเหรอ
ใช่ ฉันก็เพิ่งเดินมากับนายนี่แหละ แถมโดนแย่งลูกอมด้วยอะ
ว่าแต่รู้ไหมว่าห้องอึนจินนั้นอยู่ที่ไหน
นายรู้เหรอ
ให้ลูกอมฉัน2 เม็ดฉันจะบอกให้เลย
เฮ้ย พูดอะไรไม่เข้าท่าเลย เอาละ ตอนนี้คือห้อง5/8สินะ เฮ้ย อันนี้มันหายไปแล้วอะห้อง6/1ของพวกเรา ต้องมีคนเอาไปแน่เลย
เอ้ยนี่นายพอจะรู้ไหมว่าเขาอะนั่งโต๊ะตรงไหนแถวไหน
ไม่รู้
แต่ฉันน่ะรู้ทุกอย่างแล้วนะในมือฉันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันน่ะ
แหมแหมแหมแม่
นายนี่เองเป็นคนขโมยไปอ่ะ
เอ๊ะนายจริงเอาลูกออกมาให้ฉันสิ
เฮ้ยไม่ให้
ถ้ายังดื้ออีกฉันก็มาให้ดูอะอื้อหือ
เออก็ได้งั้นให้ไป2 เม็ดเลย เอาไปเลย
อือหือโอเคงั้นก็ฉันจะบอกให้ว่านายต้องเก็บเป็นความลับไว้อย่าให้ใครรู้เลยนะ
โอเคโอเค
อ่าฮะ
เอามาให้ฉันก่อน
เหมือนว่าอยากจะได้จริงๆสินะ
เอ้ยก็เอามาตามสัญญาสิ
เดี๋ยวก่อนรอฉันแป๊บหนึ่งรอฉันก่อน
เอามา
อย่ายุ่งนะฉันก็บอกอยู่ว่าฉันแป๊บเดียว
อะไร
ขอเวลาฉันล้วงกระเป๋าแป๊บไปได้หรือไง
เอาได้ลงไปเลยปิดทางหนีละ
โอเคปิดไปเลยเพราะความบริสุทธิ์ใจฉันจะโกยเธอโยมเอ้ย
อ่า เอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย
หยุดนะ
อะไรเนี่ยอะไรฉันไม่ได้หนีฉันแค่เต้นเต้นเต้นเฉยๆเต้นเต้นเต้น
อย่าหนีนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฉั
เฮ้ยเฮ้ย
นจะออกไปแตะขอบฟ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
อย่า โอ๊ยโอ๊ย
ท่องไว้ฉันจะไปแตะขอบฟ้าจะไปแตะขอบฟ้าไปแล้วจ้าฟ้าไม่รอจ้าไปแล้วจ้า
เฮ้ยนั่นนายจะไปไหนฮะฮะ
มานี่นะ เฮ้ย
ฮะมีอะไรฮะซ่อนอะไรไว้อืม
เปล่า ไม่มีอะไร ไม่ได้ซ่อน
เออเออเฮ้ยเฮ้ย
ฉันไม่ได้ซ่อน
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนนะฮะเออ แผนชุนิกิสำเร็จลุล่วงเออว่าแต่ต้องไปทางไหนต่อเนี่ยทางนี้ละมั้งห้องเรียนอุจินม.6สินะ โอ้สมุดเช็คชื่อก็มีแฮะ เขียนว่าไงอ่ะ
พี่ซองหุ่นเจอสมุดเช็คชื่อ
อืม เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไง นี่ไงที่นั่นอึนจินอยู่นี่นับจากเลขหน้าห้องก็คือโต๊ะนี้เฮ้ยแต่ลูกอมจดหมายเลยไม่มีเลยอ่ะเออเฮ้ยฮะ ฉันว่ามันแปลกๆนะ
พี่ซองหุ่นเริ่มสงสัย
เอาไปด้วยได้เปล่าเนี่ยถ้ามันติดอะไรผมขอได้ไหมเนี่ย ของสำคัญซะด้วย แต่ผมคิดว่าคนอื่นน่าจะเห็นไปกันหมดแล้วถ้าเราเอามันไปตอนนี้ผมว่ายังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะเอาไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีคนเอาไปก่อนหน้าเรา 100% แน่นอนโอเค โอ้ โอ้
อ้าวว่าไงเจ
ไง
เออ
ว่าไงเจ๊ก
ฉันว่าโรงเรียนนี่ก็ไม่ต่างจากโรงเรียนที่อื่นๆนะนะนี่ไงไม้แบตอยู่นี่
ไหนไหนไหนกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยชั้นสองมีโรงยิมใหญ่ขนาดนี้ได้เหรอสักเกมเปล่าสักยกเปล่า
อื้อหือ
อ๋อเสิร์ฟตีให้ได้นะ
เอาดิ
เฮ้ย
รับนะ
เออเฮ้ย
เออเออ
เออมาส่งมาส่งมา
เออ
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 เฮ้ยรับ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 
เฮ้ย
รับไม่ได้รับไม่ได้รับให้โดนเพิ่มตีพลาด
เฮ้ย เออยังโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
เออ เอาเอาเอา
เอ้ย
อ้า
วายไอ้ขี้แพ้วายวายแพ้กายแพ้ใจแพ้ผู้หญิงน่ะจริงไหม
ว ไอ้เจ๊ก นอกเรื่องนะนอกเรื่อง
เออเรื่องอะไรเรื่องจริงไงเรื่องจริงไงใช่เปล่า
อื้อหือถึงกับเลิกเล่นแบดเพื่อการนี้เลยเหรอ
แล้วสรุปมันจริงเปล่ามีใครที่แอบชอบอยู่เหรอ
อย่ายุ่งได้ป่ะ คนมันเขินน่ะ
อิจฉาเขามีความรักขอเบอร์เขาไว้ยังอ่ะ
ไม่ได้มีหรอกแต่ว่า มีโทรศัพท์ของเขาเลย <laughs>
เฮ้ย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 ของใครของใครบอกมาบอกมาว่าของใครครับ
อึนจินไงอึนจินม.5 ไง
โอ้
ฉันเอาไปให้เขาตามหาเขาอยู่
เอานายมีสองเครื่องอะฮะ
นายก็มีใช่ไหมมันมีสองเครื่องนายไม่รู้เหรอว่าอึนจินมีสองคนน่ะ
อะ เอามาดูดิแล้วนายชอบเขาเหรอ
เปล่า
มีรหัสผ่านด้วย เออจะไม่รู้หรอกรหัสคืออะไรนะแต่คำใบ้ของฉันเจอคือหนังโปรดของเขา เนี่ยที่ฉันเจอถ้านายอยากแลกหรือแชร์กับฉันอะก็บอกได้นะแต่ฉันขอดูของนายก่อน
เออโอเคโอเค
โอเคจริงๆฉันจะเก็บความลับเลยไม่บอกใครด้วยอะมานั่งดูด้วยกันเลยแม่
ฮิฮิฮิ เนี่ยบอกว่าอึนจินอยู่ม.6 แต่ว่าคลิปจะเขียนว่าอึนจินอยู่ม.5 โทรมาฮะ
<laughs> ไอ้บ้านี่มันโทรศัพท์ฉันคุยกับแกอยู่ <laughs> โอ้ยหัวจะปวดนี่เราคุยกันเองเหรอเนี่ยใช่เลยครับแชทมันอย่าแชทผม
ใช่
ใช่เลย <laughs> แต่ว่ามันคืออึนจินม.5 กับม.6 อะสรุปมีสองคนแน่ๆแต่ทีเนี้ยเราหาอึนจินม.5 อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่นะฉันคิดว่าม.6 มากกว่า
ไม่รู้ว่ะอาจจะหักมุมก็ได้อึนจินคือไม่มีเลยเราคุยกันเอง
<laughs> กลับไป5/8ดีกว่า อะฮิฮิฮิอะฮิ
ผมว่าเราต้องเฝ้าห้อง5/8ไว้
ใช่ครับอะฮิ
มุ่งตรงไปเลย
อะเฮอะอะฮะอะฮิ
นำเลยเพื่อน
นั่นไงห้อง5/8เยื่อนไงฮะนั่นไงฮะ
โอเคไปเลยไปเลย พี่จองวอนถึงห้อง5/8แล้ว
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเจอกล่องในห้องคอมเฮ้ยอะฮิ ห้องคอมม.5อยู่ชั้นไหนหรืออะเฮอ เบาะแสใหม่เจอกล่องของหายในห้องคอมอ่ะ แล้วห้องคอมม.5อยู่ไหนอะเฮียเฮอหาเฮียหา
ลงลิฟต์ดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว แถวนี้น่าจะมีลิฟต์นะ เอาพี่ฮีซึงลืมกดหรือไงนั่น คือตามคอนเซปต์เกมน่ะคนที่เอาลูกอมไปวางไว้ไวสุดจะเป็นผู้ชนะยังไงเล่า แต่เขาห้ามใช้ลิฟต์นะครับในขณะเดียวกันฝั่งของพี่นิกิ ครูครับมีคนใช้ลิฟต์
ไอ้เปล่าไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยนะ
เออไอ้อะไรอะไรอะไรเปล่าเปล่าเอาลูกอมมาได้ไหมอ่ะ
<laughs> อย่าคิดแมท ไม่ได้
ไอ้อย่านะทำไก่ข้อมูลนั่นน่ะผมก็รู้อยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยแน่ใจก็เถอะแต่ว่า
เฮ้ย
อืม
นี่สอนอู
อ่า อะไรเหรอ
ถ้าถึงลิฟต์ฉันขอลงก่อนได้ไหม
ก็มาดิสิทำไมล่ะเอ๊ะ
ฮึบฉันขอตัวก่อนนะฉันรีบ
อืม อ๋อ เฮ้ยโชคดีจังเลยเจอลูกอมด้วย
แม่ยังไม่รู้ตัวสิ้นนะ <laughs> เนียนใช้ได้เลยเราพี่ซอนอูเพิ่งรู้ตัว
เออเออเดี๋ยวสิ
ไม่เกี่ยวกับฉัน
เอ้ ย
ไม่เกี่ยวไม่
เอ้ยเดี๋ยวเอาลูกอมผมมา
ไปแล้วไป ฉันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีอะไรเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ อ๋อ ลูกอม เออ
นี่ทุกคนฉันได้มาแล้วเอ้ย bye bye นะซอนอู ไหนดูซิได้กี่เม็ดกันแน่ เฮ้ยจะบ้า จริงดิ พี่ซอนอูนะได้แค่4 เม็ดเองเลย แต่อย่างดีว่าขโมยมาได้อะนะ นี่แต่ว่านะฉันว่าใส่ในกระเป๋าไว้ก็ดีนะพี่นิกิเก็บลูกอมไว้ในกระเป๋า
อ่ะฮะคุณลงมาจากดาดฟ้าอ่ะฮะอ่ะฮิอ่ะฮะคุณปีนหลังคา ด้วยใจสั่งมาสั่งให้ลงมาชั้นสอง
พี่จองวอนสงสัยว่ากล่องหายไปไหน
อยู่ไหนอาฮิอยู่นี่ไหมอาเฮะอยู่หรือเปล่าอาหุไม่อยู่ใช่ไหมตอบด้วยอาเฮะอ้าวหวัดดีนิกิอาฮิ
ว่าดีพี่ผมขโมยลูกอมพี่ซอนอูมา
จริงดิ
ใช่
นายจะไม่เอาของฉันไปใช่ไหม
ไม่หรอกพี่ได้ตั้ง4 เม็ด
โอ้ยไอ้น้องชายนิกกี้นี่สุดยอดเลยนะอาฮิอาเฮะอาหา
แล้วพี่รู้ไหมว่าห้องอะไรอะ
ห้องนี้นะม.5 ห้อง8ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แต่ฉันเห็นว่ามีแค่เราสองคนเท่านั้นเอง
ใช่แล้วอาฮิใช่แล้วอาเฮะ
ไม่5/8ก็6/3
แต่อุจินอยู่ม.6 นะ
ฮะจริงดิพี่
เอาไอ้หนุ่มสุพรรณก็เป็นสารภาพรักกับเขาไม่ใช่เหรออ๋อรุ่นเดียวกันนี่อาฮิอาเฮะอาฮาฮิอาฮะอูอาฮิฮิอ้าวสรุปรุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกันว่าเฮฮาฮิฮะแล้วไม่มีใครรู้แล้วมือถือในกล่องนี่หายไปไหนว่าเฮฮาฮิฮา
ผมเห็นวิพวกพี่ๆเอาไปหมดแล้ว
เอาไปไม่ได้นะเฮะเอาไปไม่ได้ใครให้เอาไปอ่ะอาฮาอาฮาอาฮา
เอ้าสมุดเช็คชื่อดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย สมุดเช็คชื่อห้อง2/8สินะเบอร์8เดี๋ยวนะคุ้นๆจังเลย ถ้าข้อสันนิษฐานของฉันถูกต้องแล้วก็นะ ฉันว่าเอาไปก่อนก็แล้วกันเป็นเบาะแสสำคัญ เอาไปครูต้องเอามาคืนเนี่ยเฮ้ย ว่าไงพวกนายนายเจอไหม
อาฮิอาฮาอาฮาอาฮิอาฮาโอ้
เฮ้ยรอด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฉันว่าน่าจะไม่ใช่เขาอ่ะ โอเคคนละแอร์อึนจินจริงด้วยมีสองคน แค่ดูน่ะก็รู้แล้วง่ายจริงๆเลย โดยสมุดเช็คชื่อแล้วก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ย เข้าใจละฝั่งที่นั่ง2/8นั่นแหละคือห้องของอึนจิน รอก่อนนะฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้ละ <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวนะสมุดห้องเบอร์8เหรอ สมุดโน้ตเบอร์8น่าจะอยู่แถวนี้ละมั้งเปิดตู้เบอร์8แล้วก็เอากระเป๋าเราใส่ข้างใน ฉันทำได้ เฮ้ยสำเร็จแล้วเพื่อน ปี2ห้อง8เบอร์8อึนจิน ฉันได้ข้อมูลมาแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอแล้วเขาหน้าตรงไหนอ่ะ
ใช่นั่งตรงไหนพาไปดูดิ
นี่ตามฉันมาดิ
ไหน
มาเลยตามฉันมา คำตอบคือล็อกเกอร์เบอร์8ทุกเบาะแสชี้โยงมาตรงนี้ แล้วมันง่ายมากๆง่ายเหมือนปลอกกล้วยเลยล่ะ
เฮ้ยโอ้โห
จริงด้วย
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องวางบนโต๊ะไม่ใช่เหรอครับ
เออเห็นกฎในฝ่ายปกครองนะ
เฮ้ยไม่ใช่ล็อกเกอร์โว้ย
เฮ้ยให้ตายสิ โถ่เอ้ยถ้าคุณเขียนว่าเบอร์8อ่ะผมก็นึกว่าเป็นล็อกเกอร์ด้วยนะสิก็เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะหรือจะได้แบบ1 2 3 4 5 6 7 8
ให้
เฮ้ยหรือว่า
โอ้
หรือว่าจะเป็น
เดี๋ยวนะ
ตรง
นับใหม่อีกทีสิ
1 2 3 4 5 6 7 8
อ้าว
1 2 3 4 5 6 7 8
ห่างกัน2โต๊ะเอง
มันนับเป็นหลายแบบนี่ครับเนี่ย3/3
แต่3 3ก็เป็น9ก็สรุปจะอยู่แถวๆนี้แหละไม่8 7 8ก็9
ไม่แต่ที่แน่คือตรงเนี้ยต้องเป็นเลข6เนี่ยโต๊ะที่6คือตรงนี้
ยังไง
นับหลายแบบอ่ะ
มันจะเป็นเลข6ตรงนี้ทำไมเพราะอะไร
เพราะ คิดไม่ทันว่ะ
ใช่แต่โอกาส1 ใน 4ที่จะทายถูกเลยนะเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ
อ่ะมึงบอกกูมาใครเอามือถือกูไปอยู่ห้องคอมวะคือตอนเนี้ยกูเข้าไม่ได้อะฮิอะเฮะ
อ้าวงั้นเหรอทำไมอ่ะ
เฮ้ยเห็นเจ๊กมีโทรศัพท์อะฮิอะเฮะ
นายหมายถึงอันนี้เหรอฮะอันนี้เหรอ
ใช่อะฮิอะเฮะ
อันนี้มันของผมครับ
แล้วทำไมมี2เครื่องวะ
อ้าวก็เจไงเจค่อยบอกแสไงก็เลยฝาก
เบาะแสห้องดนตรีพี่เจอึนจินไปห้องพยาบาล เบาะแสห้องพยาบาลพี่ฮิซึงอึนจินไปห้องสมุดเบาะแสห้องสมุดพี่จองวอนห้องเน็ตอัปเดต firewall เบาะแสห้องโถงประชุมกีฬาพี่นิกิอึนจินอยู่ห้อง5/8เบาะแสบันไดพี่เจคไม่ได้อะไรเลย เบาะแสชมรมพู่กันพี่ซองหุ่นต้องไปดูที่โฮมเพจเบาะแสต้นโถงทางเดินพี่ซอนอูขอบคุณที่ให้ยืมหนังสือเรียนตัดภาพมาที่พี่นิกิ
นี่เอาลูกอมฉันคืนมาได้แล้ว
ฉันกินหมดไปแล้วนะ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันกินหมดไปแล้ว
อะไรกินอะไร
ลูกอมไหนแค่4 เม็ดเองฉันจะเหลือเดียวไว้ทำไมก็กินหมดสิ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรก็มาดูเอาเองสิเนี่ยมาเลยมาเลย
ไม่เชื่อ
ให้กล้องจับเลยเนี่ยต่อหน้ากล้องด้วย
ไม่
อันนี้หลักฐานนะดูเลยอะดูเลยใช้เต็มที่ไปเลยอะ
เดี๋ยวนะข้างในมีประเด็นอะไรกันเหรอ
มันเอามือถือกูไป
ไม่ได้เอาไปมันแค่เข้าใจผิดฉันแค่ให้เบาะแสกับเจ๊กเท่านั้นเอง
ผมจะบ้าตายครับ
พี่ซองหุ่นถึงห้องเรียนเป็นคนสุดท้าย
ปี2แอะโอ้โหกูมาสายชิดคนเดียวใช่ไหม
มาผิดห้องเปล่าวะ
นี่มันปี2ห้อง8
เออช่างมันเถอะกูแพ้อยู่แล้ว แต่อึนจีอายุเท่าซอนอูนะ
ไม่ก็เท่ากันหมดเลย
อ้าวงั้นเราไปอยู่ปี3มาสิฮะงั้นอ่ะ
เฮ้ยทำไรกันประตูจะปิดแล้วเฮ้ยโรงเรียนเลิกแล้วเฮ้ย
อาเฮียเฮ้ยสวยละกู
ขออีก5 นาทีครับจะเลิกแล้วครับขอ
จริงๆแล้วสมาชิกทุกคนอยู่ชั้นปีที่3
ลูกอมให้อึนจินดีกว่าครับ
อึนจินปี2คือจุดอ่อน
นี่ไงปี3ห้อง3นี่ไง
นี่ไงเบอร์6น่าจะเป็น3306
พี่เจและเจคดูเกมออกที่สุด
จากการวิเคราะห์ถ้ามีชั้นปี2ชั้นปีแสดงว่ารายชื่อไม่เหมือนกัน
ฉันสันนิษฐานว่ามี2คน
ใช่ครับอาฮิ
จากข้อมูลห้องคอมเนี่ยผมมั่นใจว่าจริงๆต้องอยู่ชั้นปี3และห้อง3แน่นอนครับ
พี่สองหุ่นมาถูกห้องจริงๆคนที่มอบลูกอมให้อึนจินเร็วที่สุดนั้นคือใคร เสียงฝีเท้าเดินมาอย่างเร่งรีบที่ทางเดิน ใครอยู่หน้าประตูกันแน่ และคำตอบก็คือพี่เจคและพี่ซองฮุนนั่นเอง
เอ๊ะแต่ตอนแรกเนี่ยฉันไม่ค่อยมั่นใจว่าเธออายุเท่าไหร่นั่งโต๊ะนี้หรือเปล่า
แต่เรื่องใหญ่กว่านั้นคือใครเอาสมุดเช็คชื่อไปวะ
อย่าตกใจฉันเอาไปเอง
โอ้ย โอ้ย
พี่ซองฮุนเอาจดหมายใส่กระเป๋าส่วนพี่เจคเอาลูกอมไปที่โต๊ะของอึนจิน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วเร็วครับเดี๋ยวคนมาเห็นครับเร็วเร็ว
สวัสดีครับพี่
อะไรมาทำไมฮะมาทำไม
ไม่มี
เข้ามาทำไมมีอะไรฮะซ่อนอะไรไว้
อย่านะเปล่า
จบเกมในการแกล้งพี่ซอนอู
อะไรซ่อนอะไรไว้
โอ้ยจะล็อกประตูแล้วนะครับหมดเวลาแล้วครับหมดเวลาเรียนแล้ว
หมดเวลาเรียนแล้วกลับบ้าน
ส่งซอนอูกลับ
บ้าน
ไม่กลับโว้
ยหมดเวลาเรียนแล้วกลับบ้าน
ส่งซอนอูกลับ
บ้าน
ไปก่อนนะ
ส่งซอนอูกลับ
ซอนอูกลับบ้าน
ส่งหนูเดินเองได้
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
วับวับวับ
สองกล่องเล็กๆในลิ้นชักโต๊ะของอึนจิน ถึงอึนจินจากซองฮุนและเจคของขวัญที่เขินอายของเขา พี่ซองฮุนได้ลูกอมจากบรรณารักษ์และพี่เจให้รวม10ลูกพี่เจคได้ลูกอมจากนักเรียนคุมลิฟต์จากชมรมหนังสือพิมพ์อีกหนึ่งแต่ตัวเองกินไป2ก็เหลือ10ลูกเท่าเดิม
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้
เดี๋ยวสิไอ้นี่มันตำนานบาสเกตบอลอาฮีอาเฮออาฮา
เฮ้ยเกมแข่งขันระดับประเทศนะเฮ้ยประเทศเลยนะเว้ย
ผมขออาสา
ผมว่าเรามาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า
นี่นะเรียกว่าเลี้ยงลูกนะเฮ้ย
ไม่นั่นแหละลูกเล็กต้องลูกใหญ่ๆแบบนี้
เฮ้ยมันฝึกแบบนี้จริงเหรอวะ
ใช่ดิพี่
เร็ว
การฝึกที่ทรหด
เย้
เฮ้ยเกินไปแล้วเฮ้ยเกินไปเฮ้ย
ชมรมบาสนั้นไม่ใช่ช่างไฟอนาคตที่ยังมองไม่เห็นแต่การเล่นบาสของพวกเขาก็ทำให้พวกเขามีความสุขได้
สัปดาห์หน้ารับสมาชิกทีมเพิ่มนะครับ